สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้อยู่กับ เอ็ม สตอรี่ นะคะวันนี้ใน Vlog กันก่อนส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสอง นะคะทุกคนแล้วเจอกันเดี๋ยว สองพันยี่สิบสาม นะคะวันนี้ขอมาถ่าย Vlog เก็บเป็นความทรงจำนิดนะคะวันนี้เวลา ห้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะคะวันนี้ก็มากินหมูกระทะกันนะคะกับอีนางบอยนะคะกับพี่กุ้งของเราพี่ที่ค่อนข้างจะดีกับเราเลยทีเดียวนะคะ
Feel my soul at the fear through the dark.
ค่ะทุกคนแล้วก็เรามาต่อกันที่งานกาชาดของจังหวัดกระบี่นะคะปีนี้เป็นงานกาชาดนะคะที่รักก็เป็นแนวคล้ายๆกับงานเงาะโรงเรียนของจังหวัดสุราษฎร์อำเภอบ้านนาสารนั่นเองนะคะก็ค่อนข้างจะมีความใหญ่ความอลังการเลยนะคะเราเดินทางเข้างานมาทางแรกที่เราเจอนะคะตรงศาลของกระบี่นะคะจังหวัดกระบี่นะคะก็จะเป็นแบบโซนพวกเครื่องเล่นต่างๆนะคะก็คือบรรยากาศน่าตื่นเต้นมากแต่ก็มีแอบกลัวนิดนึงนะคะพอเห็นเครื่องเล่นนะคะ เข้างานกันมานะคะทุกคนก็แบบว่ามีของล่อตาล่อใจนะคะปลาทองนะคะอีนางบอยคืออยากเลี้ยงปลาทองมากส่วนฉันนะคะหันไปเห็นตะภาพน้ำนะคะคือน้องน่ารักมากแต่ตัวหนึ่งนะคะกระจีรีดนะคะสองร้อยห้าสิบบาทขอพอก่อนค่ะพักก่อนนะคะแม่ค้าได้หันมาดูที่นกค่ะคือน้องเป็นนกที่แบบว่าเขาตั้งโชว์แสดงแล้วก็มีกล่องให้ติปสำหรับน้องเขานะคะก็จะเขาเรียกอะไรนะเป็นนกแก้วมาโคหรือเปล่าไม่แน่ใจก็คือค่อนข้างจะน่ารักและค่อนข้างจะติงตองเลยค่ะฉันชอบมากค่ะอันนี้ให้ผ่านเนาะ คือต้องขอบอกเลยว่านะคะทุกคนคือบรรยากาศนี้คือในงานนะคะคนเยอะมากๆค่ะแน่นมากๆเลยค่ะที่รักขาฉันก็มีแอบแบบว่ากลัวนะคะไม่กล้าเปิดแมสนะคะเราต้องใส่แมสนะคะอยู่ในที่ที่ผู้คนพลุกพล่านและแออัดนะคะป้องกันตัวเองนะคะนางหันมาเห็นกระต่ายค่ะสนใจกระต่ายอีกค่ะฉันก็บอกว่าพอก่อนแมวที่บ้านไม่พอหรอกค่ะเจ้ากระต่ายไปอีกนะคะพักก่อนค่ะนกเต้นค่ะที่รักขานกเต้นนกตัวนี้เต้นเก่งมากนะคะ นกตัวนี้เขาเปิดเพลงคือในงานเปิดเพลงดังมากนะคะที่รักคือน้องก็จะโยกตามจังหวะเลยค่ะคือน้องน่ารักไปอีกหนึ่งค่ะ วันนี้นะคะแทนที่จะมาเดินชิวๆนะคะสุดท้ายรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่ฉันต้องเสียเงินอีกแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีอะไรล่อตาล่อใจเราบ้างค่ะ สรุปแล้วนะคะคือเดินเพลินค่ะได้อะไรมาบ้างได้แว่นหนึ่งอันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะแว่นกรองแสงได้สร้อยคอมือของนางบอยสี่สิบบาทค่ะได้สร้อยข้อมือของฉันที่ใส่อยู่แวบๆนะคะห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็ได้ชุดนอนมาหนึ่งชุดค่ะได้รองเท้าหนึ่งคู่ค่ะรวมเป็นเงินทั้งสิ้นแล้ววันนี้หมดไปเกือบหนึ่งพันบาทนะคะ